พระพุทธชินราชอินโดจีน พิมพ์สังฆาฏิยาวหลังสังฆาฏิสั้นนะครับ องค์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ก็จะเป็นพระผิวพรรณเดิมนะ จะมีฝุ่นหิ้งเป็นธรรมชาตินะครับ อย่างบริเวณตามซอกเนาะก็จะเป็นฝุ่นหิ้งนะครับ ฝุ่นหิ้งผิวพรรณเดิมเลยนะครับ บริเวณด้านหน้าเนาะก็จะเป็นสังฆาฏิยาวนะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นสังฆาฏิสั้นนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นฝุ่นหิ้งเดิมนะครับ ฝุ่นหิ้งเดิม นะสวยมีเสน่ห์นะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ ก็เป็นพระพิมพ์ประกบนะครับ เป็นพระพิมพ์ประกบนะ องค์เนี้ยถือว่าเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่พบเจอได้น้อยนะ เพราะว่าพระองค์เนี้ยถือว่าเป็นพระที่พิมพ์เขาค่อนข้างที่จะหย่อนสวยนะครับ เป็นพระพิมพ์ล่างๆของพระพุทธชินราชอินโดจีนนะ แต่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ ผมมองว่าเฮ้ยพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าถามว่ามีให้เห็นอยู่ในสนามเนี่ยจำนวนเยอะไหม ไม่ค่อยมีนะครับ ถึงมีเนี่ยก็คือจะเป็นพระไม่ต่อโค้ดนะครับ แต่พระองค์เนี้ยจะเป็นพระต่อโค้ดนะ บริเวณด้านล่างนะครับตรงนี้นะก็เป็นโค้ดธรรมจักรตอกได้ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็โค้ดอกเรานะ อันนี้ผิวพรรณก็เป็นผิวพรรณเดิมนะครับ บ่งบอกถึงอายุนะครับ นี่นะครับก็เป็นพิมพ์นี้เลยนะ พิมพ์สังฆาฏิยาวหลังสังฆาฏิสั้นนะครับอันนี้ก็อยู่ในหนังสือเล่มใหญ่นะ องค์ที่ผมเอามาไม่ใช่องค์ดารานะครับ แต่ผมมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆรับชมกันดูนะครับ อ่าแล้วก็ทำการส่องกันดูนะครับอืม ใบหน้าจมูกแทบจะไม่แตะเลยนะ ผิวพรรณหิ้งตามซอกนะครับ ผิวพรรณหิ้งตามซอกนะครับอืม พระองค์นี้นะผมมองว่าเป็นพระที่น่าสะสมมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบพิมพ์แปลกๆแล้ว เป็นนักสะสมนะครับเนี่ย เดิมมากเลยนะครับ เดิมมากเลย อย่างโค้ดนะครับ โค้ดก็ตอกคมชัดนะครับ โค้ดธรรมจักรตอกคมชัดนะครับ อันนี้โค้ดอกเรานะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจพระชินราชอินโดจีนพิมพ์หายากนะครับ แปลกๆเดิมๆนะ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมใช้เป็น ไลน์ แอดนะครับ แอท เค โอ บี สี่ แปด สี่ แปด นะครับ